วันนี้ก็อยู่กับงานเปิดตัวนวัตกรรมงานผิวตัวใหม่คอลลาเจนสดค่ะ ปกติเนี่ยเราก็คุ้นเคยกับการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไปแล้วนะคะ และเมืองไทยเกาหลีกำลังฮิตมากนะการฝังคอลลาเจนสดลงไปเลยค่ะ เราเรียกว่า ATO คอลลาเจนเวลาเราฝังคอลลาเจนลงไปเนี่ยมันก็จะทำให้มันได้คอลลาเจนขึ้นมาเลย และกระตุ้นการสร้างเพิ่ม ข้อดีก็คือว่ามีความปลอดภัยและได้ผลลัพธ์แน่ ๆ ได้คอลลาเจนจริง ๆ นะคะ โดยที่ไม่ต้องพักฟื้นไม่ต้องมาฉีดบ่อยๆนะคะ และที่สำคัญนะเขาสกัดมาเป็นอย่างดี เอาตัวที่ทำให้เกิดการแพ้ออกไปเราเรียกว่า ATO คอลลาเจนนะคะ มี speaker ของเกาหลีมาแชร์ประสบการณ์การใช้นะ แล้วก็มีคุณหมอคนไทยร่วมแชร์ประสบการณ์ด้วย อัปเดตความรู้ อัปเดตเทคนิคนะคะ และใครที่มีปัญหาในเรื่องของใต้ตาคล้ำ ผิวขาดความยืดหยุ่นไม่ว่าจะเป็นหน้าผากใต้ตาร่องแก้มร่องน้ำหมาก ผิวที่มันขาดความยืดหยุ่นขาดคอลลาเจน ใครที่มีปัญหาเหล่านี้นะ อัปเดตกับหมอกิ๊บนัดคิว และตามไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ